เกินแล้วก็ EP นี้ก็คือ EP 2นั่นแหละสามารถพากย์แล้วนะคะทุกคนก็ใครอยากดูแอปพลิเคชันก็คือหลังจากที่เขาได้ทำฟาร์มแกะไปแล้วเขาก็จะพาทุกคนนะคะมาเอาเนื้อแกะ ก็ขอตัดนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในแมปแล้ว ก็คือทำไมถึงปิดทำไมถึงเปิดเครื่องยนต์ก็คือ มันจะโฆษณานะคะทุกคนแอบบอกด้วยนะคะ ในโลกคือเขายังใช้อันนี้เลย เดี๋ยวเรานะคะจะไป เอา นั้นก่อนนะทุกคนไปเอาอะไรนะ ก็คืออย่างแรกเราจะต้องเสกกล่องก่อนนะคะทุกคนในเมื่อ ที่เรานะคะ ไม่มีอะไรจะทำค่ะ หยอกหยอกไม่มีที่เก็บของเพิ่มนะคะ ก็จะเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเลยค่ะ แบบนี้ เอาดาบก่อนเอาดาบนะคะ คือดาบมีเยอะมากเลยอะ พูดจริงๆนะ ตอนนี้ก็ คือถามว่าจะใช้ดาบไหมไม่ค่ะจะเสกแกะเพิ่มนะคะทุกคนเพื่อไปตุนเนื้อนั่นเอง กินแกะกินไปเลยจะลูกเธอ อุ้ยทุกคนแกะน้ำแอบน่ากลัวนะ แกะน้ำน่ากลัวจัง คือเขานะคะจะไปสลับจาก ไข่ แกะเป็น ไข่หมาป่าค่ะทุกคนว่ามันง่ายดี แต่ว่า โอ้แกะมันออกมาเพราะว่าเมื่อกี้เขาเสกไปเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะทุกคน นี่ก็ทุกคน เราได้แค่ได้ไข่ไก่มาแล้วไข่ไก่อะไรยาวอุ้ย พูดมั่วนะเรา ดูก่อนว่าใช่วูฟไหมนะคะถ้าไม่ใช่วูฟนี่น่าเสียเลยนะคะเสกเลยขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะ อุ้ย น้องหมาทำงานแล้วเนี่ย หนูไปกัดเลยลูก โอ้ทุกคนได้คนแต่ละคนมาเนี่ยนะคะ ทุกคนเสกหมาเยอะๆแล้วก็ค่อยมาทำร้ายนะคะ ก็คือช่วยหมา ทุกคนเราได้เยอะมากเลยนะคะ โอเคพอแล้วลูกมา ฆ่าหมานะคะ เอ๊ะ จะฆ่ากลายเป็นเสกมันแล้วนะคะ ก็ คือทุกคน ไม่ใช่ของเขาเต็มแล้วหรอคะเนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคนเขาได้เนื้อมาเยอะมาก นะคะทุกคนจะไล่เก็บ มีกันอะไรมาบ้างขนแกะนะคะทุกคนก็ถือไปเยอะนะทุกคน ดูขนแกะดิเอ็นดูขนแกะเวอร์ นะคะ ต่อไปก็จะเป็น เนื้อนะคะ ก็คือเยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่เยอะอยู่นะคะทุกคน ก็สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ